ฮือฮาทั่วโลก เซฮุน EXO จีซู BLACKPINK คิงควีนของ Dior มาเจอกัน นับว่าเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ที่รวมเหล่าคนบันเทิงที่มีชื่อเสียงแถวหน้าของวงการมารวมไว้ที่เดียวกันสำหรับ Dior Fall 2022 Women Fashion Show ที่จัดขึ้นที่อีฮวา Women University ณ กรุงโซล โดยงานนี้มีเหล่าซุปเปอร์สตาร์แถวหน้าตบเท้าร่วมงานอย่างคับคั่ง และอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานคือปรากฏตัวของเซฮุน EXO และจีซู BLACKPINK Global Ambassador ระดับโลกของ Dior ฝ่ายชายและฝ่ายหญิง มารวมตัวในงานเดียวกัน ทั้งสองคนถูกยกให้เป็นศิลปินไอดอลคนดังที่มีภาพลักษณ์และอิทธิพลต่อแบรนด์สูงมากๆ ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าเซฮุน EXO เซฮุนสร้างรายได้กว่า 1.43 ล้านดอลลาร์ใน Media Impact ให้กับ Dior ในโพสต์ IG เลยทีเดียว เรียกได้ว่า Global Brand Ambassador ทั้งสองคนนี้สุดยอดมากจริงๆเลยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ